กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ วันชิตาวันชานนท์อีกแล้วค่ะ ก็จะมาแบ่งปันธรรมในเรื่องพรที่ประเสริฐนะคะ และเป็นพรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าดีเลิศประเสริฐสูงสุด มีสิ่งที่เรียกว่า 4 อย่างนะคะ เลยเรียกเป็นจตุรพิธพรชัยนะคะ เป็นพรที่ทำให้เกิดความสิริมงคลสวัสดีแล้วก็มีชัยนะคะ แบบ 4 อย่างเลยนะคะ 4 ประการนะ 1. อายุ 2. วรรณะ 3. สุขะ 4. พละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เป็นพร ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นพรที่คุณพ่อพระพุทธเจ้ามักจะให้กับผู้ที่มาทำบุญนะคะกับพระองค์ท่าน มาดูนะคะว่าพรทั้งสี่ที่พระองค์ท่านให้นั้นทรงหมายถึงอะไรนะคะ นะพรที่หนึ่งอายุคือการให้มีอายุยืนยาว แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าประดับด้วยความดีในความยืนยาวตรงนั้นสร้างประโยชน์ ให้กับชาวโลกนะคะ แล้วก็เป็นความที่ ยืนยงด้วยความดีประดับโลกนั่นเองนะคะ เรียกว่าอายุยืนนะคะ ตัวที่สองคือวรรณะ นะวรรณะนี้ก็คือเรื่องการมีบุคลิกผิวพรรณรูปร่าง รอยยิ้มที่สวยงามนะคะ ยิ้มกันนะคะ <laughs> สวัสดีกันนะคะ ให้ดูบุคลิกเราดูอ่อนน้อมถ่อมตน มันก็จะดูน่ารักในเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นมิตรนะ ก็จะทำให้ มีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ ในเรื่องของความมีมิตรไมตรีจิต แล้วก็ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใคร เราก็ต้องทำนะคะ บุคลิกอะไรของเราเนี่ยให้สวยงามนะคะ แล้วก็ ตัวที่สามสุขะ นะคะ สุขะ คือความสุขทั้งสองอย่าง สุขในใจ สุขในกายนะคะ บางคนเนี่ย ไม่สามารถทำได้นะ โดยเฉพาะคนที่เจ็บป่วย หรือว่ามีทุกขเวทนาจากการเจ็บป่วยตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นสุขะคือให้มีความสุขกายสบายใจ มีความสะดวกสบายทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตัวที่สี่พละนะคะ คือการมีกำลังกายกำลังใจ แล้วก็มีกำลังในการมีพวกพ้องบริวารมาเป็นกำลังหนุนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าของเรานะคะ ทรงบอกว่าเป็นพรที่ประเสริฐยอดเยี่ยม ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ พรใดที่เราต้องการถ้านึกไม่ออกขอเป็นจตุรพิธพรชัยมงคลทั้งสี่ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมนะคะ ให้มีดวงตาเห็นธรรมนะคะ ให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรมและให้ได้มรรคผลนิพพาน ให้ได้อาสวัคยญาณนะคะ มาตัดราคะ โทสะ โมหะทำให้เกิดเจโตวิมุตตินะคะ แล้วก็เกิดปัญญาวิมุตติ ถ้าได้ทั้งสองส่วน ผู้นี้จะมีปฏิสัมภิทาญาณ แล้วก็แสดงธรรมได้ แล้วก็มีความแตกฉานในอรรถในธรรมนะคะ แตกฉานในภาษาพูดจา การปล่อยธรรมก็จะมีเรื่องราวที่ออกมาเป็นทางที่เรียกว่า สอนธรรมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฝึกฝนแล้วถนัดแล้ว แล้วก็รู้ว่าธรรมตัวนี้มีประโยชน์กับผู้อื่น เพราะตัวเองเนี่ยเอามาใช้เดินในทางธรรมจนบรรลุธรรมแล้ว เราก็เอาธรรมตัวนี้ค่ะมาแบ่งปัน เพื่อให้ปัญญากับผู้อื่น เหมือนที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าทรงให้กับพุทธสาวก แล้วก็ให้พุทธสาวกที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ยช่วยไปแจกจ่ายธรรมนะ โดยเฉพาะพระอรหันต์ 1,250 รูปท่านจะย้ำอย่าเดินทางเดียวกันนะ ให้ไปก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นให้มากที่สุด นี่คือเหตุหนึ่งที่ผู้ที่บรรลุธรรมแล้วได้เป็นอรหันต์แล้วมีมรรคผลนิพพานแล้ว จะมีจริตหนึ่ง ซึ่งคิดว่าตัวเองจะได้มีประโยชน์ต่อชาวโลก ก็เลยต้องมาแบ่งปันธรรม พี่วัลก็ถูกให้งานตัวหนึ่งจากเบื้องบนมาที่ท่านช่วยยกจิตนะคะ ให้มาแบ่งปันธรรม แล้วก็ขอนะคะ แบ่งปันธรรมตัวนี้แล้วก็กราบสวัสดีนะคะ เพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมเจอกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เจริญทางโลกทางธรรมนะคะ